พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่754 4รู้ว่าอธรรมวาทีมากกว่า 5รู้ว่าไฉนอธรรมวาทีพึงมีมากกว่า 6รู้ว่าสงฆ์จักแตกกัน 7รู้ว่าไฉนสงฆ์พึงแตกกัน 8อธรรมวาทีภิกษุจับโดยไม่เป็นธรรม 9อธรรมวาทีภิกษุจับเป็นพวกพวก 10ไม่จับตามความเห็น การจับฉลากเป็นธรรม10อย่าง การจับฉลากเป็นธรรม10อย่างเป็นไฉนคือ อธิกรณ์ไม่ใช่เรื่องเล็ก ลุกลามไปไกล ภิกษุพวกนั้นระลึกได้และพวกอื่นก็ให้ระลึกได้ รู้ว่าธรรมวาทีมากกว่า รู้ว่าไฉนธรรมวาทีพึงมีมากกว่า รู้ว่าไฉน รู้ว่าสงฆ์จักไม่แตกกัน รู้ว่าไฉนสงฆ์ไม่พึงแตกกัน ธรรมวาทีภิกษุจับโดยธรรม ธรรมวาทีภิกษุพร้อมเพรียงกันจับ จับตามความเห็น สงฆ์ ธรรม ตัสสปาปิยสิกาธรรม สมัยนั้นแล พระอุปวาละถูกชักถาม ซักถาม ถึงอาบัติในท่ามกลางสงฆ์ ปฏิเสธแล้ว ปฏิญาณ ปฏิญาณแล้วปฏิเสธ ให้การกลับไปกลับมา กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่ บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อย ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน ทรงสอบถาม ทรงติเตียน รับสั่งว่า พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรมแม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวประธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม ผู้ปฏิบัติศีล ปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงหนิงนั่งเกล้าเจ้าสีวลี หรือพระแม่อือจ้าว ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ 755 ค่ะ